ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ผมขอ ให้บุคลากรและก็นักศึกษาของมอ.ปัตตานีทุกๆท่าน จงประสบกับความ สะดวกสบายในปีใหม่นี้ และก็ที่สำคัญที่สุดอยากจะให้ทุกท่านประสบกับความสุขความเจริญ อะไรที่เราตั้งใจไว้ในปีที่แล้ว และก็ประสบความสำเร็จแล้ว ก็ยังดำเนินการต่อในปีหน้าและปีต่อๆไป แต่อะไรบางอย่างที่ยังทำแล้วไม่สำเร็จ หรืออาจจะยังไม่ได้เริ่มทำก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ที่อยากจะเชิญชวนพวกเราจับมือกัน ทำปณิธานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ และก็เราจับมือร่วมกันเพื่อให้องค์กรของเรามอ.ปัตตานีเนี่ยเป็นองค์กรแห่งความสุขนะฮะแล้วก็ทุกท่านก็จะได้มีความสุขนะฮะทั่วหน้ากัน แล้วก็โดยเฉพาะนักศึกษานะฮะก็จงพยายามสร้างทักษะเรียนรู้มหาวิทยาลัยอยู่ที่นี่แค่ 4 ปี พยายามฉวยโอกาสณช่วงเวลา 4 ปีตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองกับสังคมให้มากที่สุด แล้วผมเชื่อได้ว่าหลังจากที่สำเร็จการศึกษานี้ไปแล้ว เราจะได้นำทักษะและก็องค์ความรู้เหล่านี้ไปต่อยอด และก็จะสามารถทำให้เรามีความสุขในโลกแห่งการทำงานต่อไปครับ